ซ่านะรสชาติจะมีความ spicy นิดนึง
เดินไปนั่งดูทีวีนะจ๊ะ
อืมเฮ้ย ถึงเครื่องมากเลย รสชาติแบบเข้มข้นเลยนะมีความ spicy นิดๆมีแบบ feel แบบเหมือนต้มยำกุ้งเลย แต่ดีมาก
ของหวานมาแล้วค่ะอย่าเพิ่งอิ่มกันนะคะ
โอ้ โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นทีรามิสุ
โอ้ดีดี
ค่ะแล้วก็ครีมนี่ละมุนมากเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้า
คือไม่มือดีมาก
อันนี้เป็น
จ้า
signature ของร้านเราเลยนะคะ
ครับ
เป็น Garden of Gem
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เป็นมูเซชาไทยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็เวลาทานก็ให้ราด
โอ้ ครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง
ด้วยชาไทยเข้มข้น
อื้อหือ
เฮงรวยๆนะคะ
คุณนุชให้เกียรติในการแบบราด
ครับ
อ่าได้เลย
เออ
อยู่ทางเหนือ
โอ้ดูดีมากเลยอ่ะ
อากาศยังเย็นอยู่นะจ๊ะ
มันรู้สึกเขาไม่หวานมากแล้วก็
แต่ข้างนอกคงเริ่มจะร้อนแล้วล่ะ
มีความครีมที่ละมุนมาก
เฮ้ยชาไทยดีมากเลยหอมอ่ะ
<laughs>
ชาไทยที่ร้านคือ
มีข้าวเหนียวนะ
ภูมิใจนำเสนอมาก
เฮ้ย
นี่ข้าวเหนียว
เลยค่ะ
เฮ้ยคุณจอยชาไทยดีมาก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 ชาไทยอร่อยมาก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 
แบ่งออกมาจากนี้แบ่งออกมาจากนี้นี่
ชาไทยเขามีความแบบเข้มข้นแต่ว่าหอมมากเนาะ
ใช่ เราก็จะไม่หวาน
ใช่เหมือนกินไม่ไม่หวานมากจริง
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ อร่อยทั้งของคาวอร่อยทั้งของเครื่องดื่มทุกอย่างจริงๆครับ
อุ้ย
ขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
โอ้คุณนุชคุณนุชดูแลดีมากครับดูแลดีแบบนี้นะครับทางรายการของเรามีของมาให้คุณนุชด้วย ทางรายการของเรานะครับขอมอบ gift set ปลากระป๋องสามแจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับ
แขนเสื้อจุ่มน้ำพะโล้
ไว้ให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถือไว้ให้นะครับ
ได้
คุณนุชฝากฝากร้านอะไรได้เลยครับเต็มที่
ก็ขอฝากร้านครีม Lunch and Bar นะคะร้านเราตั้งอยู่บนถนนซับูค่ะใกล้ๆกับ
ผัดป
เอ็ม อาร์ทีปากน้ำนะคะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงห้าทุ่มเลยค่ะ
ก้นถ้วยแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปซื้อถุงใหม่กันกับแม่
ประทับใจอ่ะประทับใจเลย
มาอีกแน่นอนค่ะ
ถุงละเจ็ดสิบบาท
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
<laughs> นี่
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าชี้เป้าสามร้านในกรุงวัตถุดิบสุดปังเริ่มด้วยชาบูรสชาติต้นตำรับสไตล์ญี่ปุ่น
มีแต่ไข่
ที่เด็ดเนื้อหมูดำไอเบริโกและซอสงาคั่วโม่สดใหม่ทุกวัน ต่อด้วยเหลาตามสั่งคิวแน่น ปิดท้ายหม้อไฟปลาเก๋าก้อยสดๆจากเรือประมง เตรียมท้องรอได้เลย
ดูละครแล้วย้อนดูตน หลากหลายแง่มุมชีวิตให้เรียนรู้ ในละครสะท้อนชีวิต เต็มอิ่มด้วยเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียงขวัญยิ้มและมองหน้าเอก
มีพะโล้
ขวัญมีอะไรปกปิดผมหรือเปล่า
พะโล้มีแต่เลือด
ไม่มี
<laughs>
ขวัญอมยิ้มพร้อมกับประตูไฟ
แม่กินไข่ไปแล้ว
เวลาหนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาที ช่องสาม กดสามสิบสาม
เลือดหมู
อะไรดีผมก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อน
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs>
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ทานข้าวเช้าจ้ะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
<laughs> แม่กินอิ่มแล้วจ้า เข้าห้องไปละ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ที่ดูเหมือนเก่ง มันเป็นแค่การแสดง
ไข่เจียวนี่
แกล้งให้ดูแข็งแรง
ไข่เจียวกระเทียม
ไม่ต้องการอ่อนแอให้ใคร